คือสิเบิดไว้แท้ อ่า ตอนนี้ก็กำลัง ว่าด้วยหมอนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เขียนเสร็จแล้วสำหรับหมอน ก็อาจารย์ช่วยเอา คุณลุงช่วยเอา หมอนใส่ปลอกนะคะ แล้วน้องก็ช่วยกันมัดนะคะ ท้ายหัวท้ายนะคะ มัดสองด้านแล้วก็ให้หมอนมันอยู่ในปลอกดีๆนะคะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ อืม ช่วยกันช่วยกัน เมื่อไหร่ทีมงานของเราจะเดินทางมาถึงก็เมื่อนั้น <laughs> นะเพื่อนมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นสำหรับ พวกนี้เนี่ย <laughs> อ่า ช่วยกันมัดช่วยกันดูนะคะ เดี๋ยว ก็จะมี ถุงใหญ่ถุงใหญ่ เนี่ยค่ะตีตาจอฮอดถึงแล้วจ้าเด้อ ตีตาจอฮอดถึงแล้วเด้อถึงหกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช่วยกันสองคนก็คงจะเอาใส่คนเดียวคงน่าจะไม่ไม่ได้หรอกไม่ได้ที่มันก็เลยขึ้นถุง ที่จะได้ขึ้นถุง เมื่อสักครู่นี้มีถุงว่างอยู่ในไหนนะ อ่าเดี๋ยวเอาไปใส่ก่อน เราจะได้ยกไปง่ายๆเวลาที่ไปเก็บ เราจะต้องเอาไปเก็บในห้องออฟฟิศก่อนเพราะว่าจะต้องทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่อีกก่อนตอนนี้เราขอ อาศัยใช้ เตรียม อุปกรณ์เหล่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ มีอุปกรณ์ที่จะพร้อมสำหรับคนที่เข้าร่วมนะคะมีแมสมีเจล แอลกอฮอล์เอ้ย <laughs> ป้าก็ได้แต่คุยได้แต่พูดเห็นไหมเนี่ยโอเค เหล่านี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับ พี่น้องที่จะเข้าร่วม นะคะที่เข้าร่วมกิจกรรม ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีแมสให้แล้วก็มี เจลแอลกอฮอล์และสำหรับ ที่จะ ทำความสะอาดปกป้องนะคะปกป้อง
ยามไปถอดตะปอกไปซักบ่
ความปลอดภัยนะคะ
ถอดตะปอกมันไปซัก บ่ต้องซัก
มันมีที่มัดทุกอันไหม แล้วว่าไงเหรอเมื่อสักครู่นี้
บ่ยามไปซักก็ถอดตะปอกไปซักเอา
เออก็ใช่สิคะ
หมอนก็บ่ต้องซัก
นั่นไงถึงได้เตรียมปลอกมาด้วยอ่ะ
แต่ละครั้งต้องได้ดึงไปซัก
อืม เพราะว่า
ยามคนหมอน
เราจะได้เอาปลอกมันไปซักได้แล้วก็หมอนเวลาเราใช้แล้วเราก็ไปตากเลยอ่ะแล้วปลอกเราก็เอาไปซักเนี่ยมันก็ต้องมีปลอก ส่วนมากถ้าไม่มีปลอกนะมันก็ทิ้งเลย ใช้แล้วก็ทิ้งเลยแหละนะคะแต่นี่เราซักปลอกมันได้ ก็ มันจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้นะคะ ประมาณนี้เลย เวลาที่เราถอดออกไปซักเราก็คลี่แค่ข้างเดียวใช่ไหมน้องเฟิร์น ข้างหนึ่งก็สามารถมัด ไว้ได้เหมือนเดิมแล้วก็คลี่ ถอดเอาหมอนออกแค่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งเราก็มัดไว้ ก็เอาไปซักได้นะคะ มีแต่ลายสวยๆน่ารักเด้อปลอกหมอนน่ารักเหมือนคนที่กำลังมัดได้เลย <laughs> คุณลุงอะไม่น่ารักหรอกทะเลาะกับป้าตลอดคอเป็นเอ็น เออแต่คุณลุงท่านสบก็ลงมือ ทำเองเลยนะคะเพราะว่าทีมงานก็ พรุ่งนี้ทีมงานใหญ่จะมานะคะจะมาช่วยเคลียร์เรื่องความสะอาดสถานที่นู่นนี่นั่นเตรียมสถานที่อาบน้ำนะคะแต่สำหรับนี้มีทีมงานน้อยมาก่อนมีสาวน้อยมาคนหนึ่งหนุ่มน้อยเนี่ยกำลังเดินทางหรือเปล่าออกมาหรือยังเอ่ย ก็ว่าจะให้หลานๆออกมาช่วยนะคะแต่ว่าก็ นะ ไม่รู้ว่าจะมาถึงตอนที่เราทำเสร็จแล้วหรือยังไม่ต้องเป็น <laughs> แต่ว่าไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเราจะมีของที่ยกหนักๆไว้ให้เขายกให้เรายกไม่ไหวเราก็ไว้ให้เขายกให้ แต่สำหรับ หมอน กับเสื่อนี้เราแค่ลากลากลากถุงเข้าไปไว้มุมใดมุมแล้วเราก็จะไม่ต้องยกไปจะใช้ในนี้อยู่แล้วแล้วก็ให้ ทีมทำความสะอาดนี้มาทำหลังจากนี้เราจะได้เตรียมเพลงจัดแฟ้มเพลง เนี่ยรอให้ไม้น้องปอมมาช่วยกันปริ้น งานเพลงมาแล้วก็ จัดแฟ้มเพลงอย่างที่เราเคยทำอ่ะ อ่าแต่ตอนนี้ก็สนุก อ่า กำลังสนุกกับการที่ เอาปลอกหมอนใส่ช่วยกันนะคะตอนนี้ เดี๋ยวป้าก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ